บทที่ 80 หลังจากทำงานหนักมาครึ่งเดือน ในที่สุดฉันก็พัฒนาขึ้นอีกครั้ง คุณพระช่วย นั่นหมดแล้วหรือ คุณควบคุมเขาได้อย่างนั้นเหรอ มิสเตอร์หวังที่กลับมามีสติสัมปชัญญะยังคงพึมพำกับตัวเองอย่างไม่อยากเชื่อ ฉากนี้เหลือเชื่อเกินไป ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีเขาก็ทำให้ใครคนหนึ่งเป็นทาสได้อย่างง่ายดาย ยิ่งกว่านั้นผู้ประกอบการกำลังปฏิบัติต่อลูกชายของเขาราวกับเจ้านายของเขา มันน่ากลัวเกินไป พลังแห่งสวรรค์ดังกล่าวเป็นเพียงการท้าทายสวรรค์ เมื่อมองไปที่ท่าทางตกใจของพ่อของเขา หวังหมั่งก็อธิบายด้วยรอยยิ้มว่าพ่อมันมากกว่านั้น ถึงฉันจะบอกให้เขาตายเขาก็ไม่แม้แต่จะตบเปลือกตา หลังจากได้ยินคำพูดของแวงหมั่งชายผู้ร่ำรวยซึ่งคุกเข่าอยู่บนพื้นก็พูดอย่างตื่นเต้นว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ตายเพื่อคุณอาจารย์ หลังจากได้ยินคำพูดที่ตื่นเต้นและคลั่งไคล้ของบอสลูโอนายหวังก็พูดไม่ออก ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ของลูกชายของเขาน่ากลัวเพียงใด มันเป็นมากกว่าการล้างสมอง แม้แต่การล้างสมองก็คงไม่ทั่วถึงขนาดนี้ ดู แม้ว่าลูกชายของเขาต้องการให้ชายคนนี้ตาย แต่ชายคนนั้นก็ยังตื่นเต้นมากใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสุข นี่เป็นสิ่งที่สามารถทำได้โดยการล้างสมองธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า นี่เป็นการกดขี่จิตวิญญาณของเขาอย่างสมบูรณ์ นายหวังได้ตอกตะปูที่ศีรษะ การเป็นทาสของกษัตริย์วังหอมั่งเป็นการโจมตีระดับจิตวิญญาณ ตราบใดที่ความแข็งแกร่งของเป้าหมายยังด้อยกว่าของแวงหมั่งพวกเขาก็จะตกเป็นทาสของความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา เป้าหมายจะฟังทุกคำพูดของแวงหมั่งและยอมตายเพื่อเขาได้ทุกเมื่อ เพราะในส่วนลึกของจิตวิญญาณของเป้าหมายหวังหมั่งคือทุกสิ่งทุกอย่างของเป้าหมาย คำสั่งใดๆที่แวงหมั่งมอบให้จะต้องดำเนินการด้วยความกระตือรือร้น นายหวังผู้ไม่เชื่อในขั้นต้นออกคำสั่ง2-3ข้อแก่ผู้ประกอบการรายนี้ เมื่อมองไปที่อดีตคู่แข่งทางธุรกิจผู้ซึ่งตอนนี้เชื่อฟังทุกคำพูดของลูกชาย นายหวังก็เชื่อมั่นอย่างสมบูรณ์ อ่ะฮ่าฮ่าดีดีมาก คุณทำได้ดีมากลูกชายของฉัน เอาละรอข่าวดีของฉันก่อน พ่อหวังพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและอดไม่ได้ที่จะพูดอย่างตื่นเต้น เมื่อได้ยินเช่นนี้หวังหมั่งก็พยักหน้าและออกคำสั่งต่อเป้าหมายของเขา จากนี้ไปคำพูดของพ่อคือคำสั่งของฉันคุณต้องฟังทุกอย่างที่เขาพูด มิสเตอร์หลัวซึ่งคุกเข่าอยู่บนพื้นทำความเคารพด้วยท่าทางคลั่งไคล้ท่านอาจารย์ที่นับถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของท่าน นายหวังพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและพานายหลัวออกไปอย่างมีความสุข หวังหมั่งรู้ดีว่าพ่อของเขากำลังจะรีดไถทรัพย์สมบัติของอีกฝ่าย เมื่อคิดถึงสิ่งนี้หวังหมางก็รู้สึกมีความสุขมาก ตอนนี้เขาเพียงต้องการรอข่าวดีอย่างเงียบๆ อย่างไรก็ตามหวังหมางไม่คาดคิดว่าจะต้องรอถึงครึ่งเดือน จุดๆครึ่งเดือนต่อมาวังหอมั่งใช้เวลาทุกวันตามปกติ นอกจากกินหมูวันละ200ตัวแล้วสิ่งที่เขาทำคือล่าปลาตัวใหญ่ในอ่างเก็บน้ำ ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนนี้หวังหมั่งได้สะสมคะแนนวิวัฒนาการจำนวนมากแล้ว อย่างไรก็ตามเขายังคงอยู่ห่างจากการวิวัฒนาการครั้งต่อไป1 ล้านจุด ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาวังหอมั่งออกล่าปลาตัวใหญ่ที่มีชีวิตชีวาในอ่างเก็บน้ำรวมทั้งสะสมหมูวันละ200ตัว หลังจากทำงานทั้งหมดนั้นในที่สุดเขาก็สะสมคะแนนวิวัฒนาการได้7 ล้านคะแนน สิ่งนี้ทำให้แวงหมั่งรู้สึกหมดหนทางเล็กน้อย บางครั้งความจริงก็น่าหดหู่เกินกว่าที่เขาคาดไว้ การปล้นทรัพย์สินของเศรษฐีนั้นลำบากกว่าที่เขาคิดไว้มาก โชคดีที่ในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมาบิดาของเขาสามารถครอบครองทรัพย์สินสภาพคล่องของอีกฝ่ายได้สำเร็จ ทรัพย์สินส่วนใหญ่ที่ยังคงอยู่เป็นอสังหาริมทรัพย์ มันคงยากที่จะระดมพวกมันในช่วงเวลาสั้นๆ สิ่งนี้ทำให้แวงหมั่งตระหนักว่าเขาได้รับสิ่งที่ได้รับจริงๆ ท้ายที่สุดแม้ว่าเขาต้องการขายสินทรัพย์ถาวรเหล่านั้น แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ในระยะเวลาอันสั้น โชคดีที่คุณหวังซึ่งได้รับความมั่งคั่งมากมายได้เริ่มสนับสนุนวังมั่งด้วยทรัพยากรที่มากขึ้นแล้ว หลังจากโทรศัพท์เมื่อคืนนี้นายหวังได้รู้ว่าลูกชายของเขายังต้องการหมูมากกว่า 3,000 ตัวในการพัฒนา จุดจุดจุดนายหวังตกลงที่จะสร้างความแตกต่างโดยไม่ลังเลครั้งแรกเขาขนส่งหมูกว่า 2,000 ตัวไปให้แวงหมั่งกินก่อนที่จะพัฒนา อย่างไรก็ตาม เห็นได้ชัดว่าการขนส่งหมูมากกว่า 2,000 ตัวไม่ใช่เรื่องง่าย โชคดีที่คุณหวังเคยสร้างฟาร์มขนาดใหญ่ให้กับวังมั่งในอดีต ดังนั้นคุณวังจึงขอให้วังมั่งไปที่ฟาร์มขนาดใหญ่เพื่อกินหมูในคืนนี้ เมื่อตกกลางคืน วังมังกรไปที่ฟาร์มขนาดเล็กทันที หลังจากกินหมู 500 ตัวในฟาร์มขนาดเล็กเขาได้รับคะแนนวิวัฒนาการอีก 500,000 คะแนน จากนั้นหวังมั่งรีบไปที่ฟาร์มขนาดใหญ่โดยไม่หยุด เดิมทีฟาร์มเพาะพันธุ์ขนาดใหญ่ถูกสร้างขึ้นสำหรับวังมังกรโดยเฉพาะ ดังนั้นพื้นที่ของฟาร์มจึงกว้างใหญ่ ท้ายที่สุดแล้วมันต้องสามารถรองรับหมูโตเต็มวัยได้มากกว่า 10,000 ตัว จุดจุดจุดดังนั้นหลังจากเข้าไปในฟาร์มขนาดใหญ่ของเขาแล้ว หวังหอมั่งก็ค้นหาอยู่นานก่อนที่จะพบหมูโตเต็มวัยอีก 1,500 ตัว หลังจากการฆ่าและกินอย่างบ้าคลั่งอีกครั้ง หวังหอมั่งใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมงที่ฟาร์มก่อนที่เขาจะกินสุกรโตเต็มวัยทั้งหมด 1,500 ตัวได้สำเร็จ ในเวลาเดียวกันในที่สุดหวังหอมั่งก็ได้สะสมคะแนนมากพอที่จะพัฒนาอีกครั้ง ในขณะที่เขาอยู่ท่ามกลางความสนุกสนานในการฆ่า ระบบได้บ่งชี้แล้วว่าบรรลุเงื่อนไขการวิวัฒนาการแล้ว เห็นได้ชัดว่าคะแนนวิวัฒนาการที่แวงหมั่งได้สะสมไว้นั้นเพียงพอสำหรับเขาที่จะพัฒนา เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หวังหมางรู้สึกมีอารมณ์มากยิ่งขึ้นเขาใช้เวลาสะสมมากกว่าครึ่งเดือน ในที่สุดเขาก็ได้สะสมทุนมากพอที่จะพัฒนาต่อไป นอกจากนี้เป็นเรื่องที่ควรค่าแก่การกล่าวว่าแวงหมั่งนั้นใหญ่เกินไปแล้วในตอนนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่เขาสามารถกินหมูโตเต็มวัยได้ในอึกเดียว มิฉะนั้นหมูโตเต็มวัย 2,000 ตัวจะใช้เวลากินนานจริงๆ มันเป็นเพียงเพราะเขาตัวใหญ่จึงสะดวกสำหรับเขาที่จะตัดหมู ครึ่งเดือน ครึ่งเดือนแล้ว ในที่สุดฉันก็สะสมคะแนนวิวัฒนาการได้เพียงพอแล้ว ในที่สุดฉันก็สามารถเริ่มพัฒนาได้อีกครั้ง เมื่อคิดถึงสิ่งนี้หวังหมางก็เต็มไปด้วยอารมณ์ ในที่สุดอารมณ์หดหู่ตลอดครึ่งเดือนที่ผ่านมาก็สลายไป ด้วยอารมณ์ที่ดีขึ้นมากหวังหอมั่งมองดูกลุ่มลูกหมูในคอกข้างๆเขาอีกครั้งและพึมพำกับตัวเองว่า เด็กๆคุณต้องโตไวๆนะ จะดีที่สุดถ้าคุณตัวโตและอ้วน ฉันยังรอให้คุณโตขึ้น ด้วยเหตุนี้วังหอมั่งที่อารมณ์ดีจึงออกจากฟาร์มขนาดใหญ่ ก่อนอื่นเขาไปที่ริมฝั่งของอ่างเก็บน้ำเพื่อล้างเลือดบนร่างกายของเขาก่อนที่จะกลับไปที่รัง หลังจากกลับมาที่รังเขาก็ขดร่างอันใหญ่โตของเขาเป็นลูกบอล จากนั้นหวังหมางก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนอย่างตื่นเต้นในใจว่าระบบเริ่มวิวัฒนาการ วินาทีต่อมาเสียงที่คุ้นเคยของระบบก็ดังขึ้นอีกครั้งติ้งหักคะแนนวิวัฒนาการ 8 ล้านคะแนน กำลังวิวัฒนาการ บทที่ 81-81-36 เมตร เสียงของระบบดังขึ้น วังหอมั่งหมดสติไปโดยสิ้นเชิงและเข้าสู่สถานะวิวัฒนาการ 2 ชั่วโมงต่อมาแวงหมั่งก็ตื่นขึ้นจากสถานะวิวัฒนาการของเขาในที่สุด หลังจากเฝ้าดูอยู่พักหนึ่งหวังหมางก็ยิ่งประหลาดใจมากขึ้นไปอีก อัศเจรี อัศเจรี ร่างกายของเขาหนาขึ้นมากจริงๆ ในเวลาเดียวกันมันไม่ได้เพิ่มขนาดเท่านั้น วังหอมั่งรู้สึกว่าพลังภายในร่างกายของเขาน่ากลัวกว่าเมื่อก่อน แน่นอนวังหอมั่งจะรู้เฉพาะการเปลี่ยนแปลงของเขาหลังจากตรวจสอบข้อมูลของเขาแล้วเท่านั้น เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หวังหมั่งก็พึมพำในใจ ระบบแสดงข้อมูลส่วนตัวของฉัน วินาทีต่อมาข้อมูลส่วนตัวของเขาก็ปรากฏต่อหน้าเขา ผู้ดำเนินรายการ วังหอมั่ง ประเภท ไททันไพทอนกลายพันธุ์ สถานะ สูงสุด สถานะปัจจุบัน กำลังดำเนินการกลายพันธุ์ ลำตัวยาว 36 เมตร กว้าง 1.8 เมตร หนัก 8,000 กิโลกรัม กำลังรบแรงกัด 9,000 กิโลกรัมความเร็ว 93 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทักษะพันธนาการแห่งความตายเขี้ยวพิษที่ไร้เทียมทาน การอำพรางผิวหนัง ร่างเหล็ก การรักษาตัวเองขั้นสูง การหายใจใต้น้ำ การฆ่าด้วยความโกรธกระหายเลือด พิเศษ พื้นที่เก็บข้อมูลการตรวจจับข้อมูลความแรง คะแนนวิวัฒนาการ เศษ 60,000 ส่วน 16 ล้าน ร้านยังไม่เปิด จุดจุดจุดหลังจากอ่านข้อมูลส่วนตัวของเขาแล้ว หวังหมางก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ความหนาของเขาสูงถึง 1.8 เมตร น้ำหนักของเขาเพิ่มขึ้นเป็น 8 ตัน ร่างกายของเขาสูงถึง 36 เมตร ไม่น่าแปลกใจที่เขารู้สึกว่ารังนั้นแออัดเล็กน้อย ปรากฏว่าเขาแข็งแกร่งขึ้นมากหลังจากวิวัฒนาการนี้ ด้วยความแข็งแกร่งเช่นนี้หวังหมางมั่นใจด้วยซ้ำว่าเขาสามารถต่อสู้กับปลาดุกยักษ์2ตัวในอ่างเก็บน้ำได้ ความมั่นใจในตัวเองดังกล่าวมาจากการเพิ่มขนาดของเขา ร่างกายของเขาหนาเกินไปจริงๆ หนาถึง 1.8 เมตร เขากว้างกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำ ด้วยความยาวและขนาดร่างกายของเขาในปัจจุบัน เขามีพละกำลังที่จะต่อสู้กับปลาดุกยักษ์ได้อย่างแน่นอน เขาเชื่อว่าเมื่อเขาวิวัฒนาการครั้งแล้วครั้งเล่า ในที่สุดเขาก็สามารถพยายามครอบครองอ่างเก็บน้ำได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้อารมณ์ของแวงหมั่งก็ดีมาก ยิ่งกว่านั้นปลาบึก2ตัวนั้นใหญ่มาก ถ้าเขาสามารถกินพวกมันได้เขาอาจจะได้รับคะแนนวิวัฒนาการมากมาย เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หวังหมางก็ไม่ได้ที่จะน้ำลายไหล เพราะหากเขากินปลาบึก2ตัวเข้าไปจริงๆเขาจะได้รับประโยชน์มากมายอย่างแน่นอน ขณะที่หวังหมั่งกำลังคิดอย่างมีความสุขว่าอีกไม่นานเขาจะครอบครองอ่างเก็บน้ำ เสียงของระบบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊ง ขอแสดงความยินดี host คุณได้รับทักษะใหม่ พิษกัดกร่อน ติ๊ง ตรวจพบว่าทักษะ Corrosive Poison สามารถหลอมรวมเข้ากับ Peerless Poison Fang เริ่มหลอมรวม ติ๊ง ขอแสดงความยินดี host คุณได้รับทักษะใหม่ พิษกัดกร่อน ความแรงของพิษของคุณเพิ่มขึ้น 500 เท่า พิษกัดกร่อน สามารถใช้ฉีดพ่นและฆ่าเป้าหมายได้ นอกจากนี้ยังสามารถฉีดเข้าไปในร่างกายของเป้าหมายด้วยเขี้ยวพิษของ host พิษแรงกว่างูจงอาง 500 เท่า มันสามารถกัดกร่อนโลหะธรรมดาใดๆได้ทันที จุดๆๆหลังจากฟังคำอธิบายของระบบแล้วหวังหมางก็ตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ เขาเพิ่งได้รับทักษะใหม่หรือไม่ ยิ่งกว่านั้นมันยังหลอมรวมกับพิษเก่าของเขาให้กลายเป็นพิษที่แรงยิ่งกว่าเดิม สิ่งที่ทำให้แวงหมังดีใจที่สุดคือหลังจากที่ทักษะทั้งสองหลอมรวมเข้าด้วยกัน ไม่เพียงแต่พิษจะเพิ่มขึ้นเท่านั้น แต่เขายังสามารถยิงการโจมตีจากเขี้ยวพิษของเขาได้อีกด้วยพิษใหม่มีความสามารถในการกัดกร่อนที่รุนแรงมาก มันสามารถกัดกร่อนโลหะธรรมดาได้ทันที เขาสามารถจินตนาการได้ว่ามันทรงพลังขนาดไหน ด้วยทักษะใหม่นี้หวังหมั่งจึงไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาทำร้ายเขา ท้ายที่สุดทักษะนี้ทำให้แวงหมั่งสามารถโจมตีอาโอได้ ยิ่งกว่านั้นระยะการโจมตีนั้นใหญ่มาก จุดๆๆหลังจากได้รับทักษะนี้หวังหอมั่งก็นึกถึงหนังงูเหลือมที่เขาเคยดู เขาจำได้ว่างูหลามยักษ์ในภาพยนตร์สามารถพ่นพิษที่กัดกร่อนได้เช่นกันใครก็ตามที่สัมผัสกับมันจะตายทันที โดยรวมแล้วหลังจากการอัปเกรดและวิวัฒนาการนี้ ในที่สุดแวงหมั่งก็มีวิธีการโจมตีระยะไกล แม้ว่าระยะจะไม่ไกลนักแต่ทักษะนี้ก็มีประโยชน์มาก หากมีเป้าหมายจำนวนมากในการต่อสู้ เขาสามารถพ่นพิษที่กัดกร่อนได้โดยตรงและไม่ต้องกลัวว่าจะถูกล้อมเลย เมื่อคิดถึงสิ่งนี้หวังหมางก็อารมณ์ดีเขามีความต้องการที่จะต่อสู้กับใครบางคนในตอนนี้ นี่เป็นเพราะเขาซ่อนตัวมาตลอดจนถึงตอนนี้ ตามจริงแล้วชีวิตแบบนี้ไม่น่าพอใจ แต่เขาไม่สามารถซ่อนได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ที่เขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ หากเขาถูกเปิดโปงเขาอาจตกเป็นเป้าหมายของผู้ที่มีแรงจูงใจแอบแฝง เมื่อคิดถึงสิ่งนี้วังหอมั่งรู้ว่าเขาจำเป็นต้องยึดครองอ่างเก็บน้ำให้เร็วที่สุด ความน่าจะเป็นของการสัมผัสในน้ำนั้นต่ำกว่าบนบกมาก จุดๆๆอย่างน้อยที่สุดเขาจะไม่ต้องกังวลเป็นเวลานานหลังจากครอบครองอ่างเก็บน้ำนี้ แม้ว่าขนาดของมันจะยาวกว่า100 เมตร เขายังสามารถซ่อนตัวอยู่ในอ่างเก็บน้ำได้ อย่างไรก็ตามหวังหมั่งเชื่อว่าคงอีกไม่นานก่อนที่เขาจะครอบครองอ่างเก็บน้ำ เมื่อเขาวิวัฒนาการอีกครั้งและมีขนาดเข้าใกล้ 40 เมตร ก็จะเป็นวันที่เขาต้องต่อสู้กับปลาบึกอย่างเด็ดขาด ถ้าเขาชนะทุกอย่างก็จบลงด้วยดีและเขาจะกลายเป็นเจ้าเหนือเจ้าแห่งอ่างเก็บน้ำอย่างแท้จริง ถ้าเขาแพ้เขาก็จะล่าถอยจากอ่างเก็บน้ำชั่วคราว นี่เป็นเพราะเมื่อเขาท้าทายปลาบึกในตำแหน่งเจ้าเหนือหัวปลาบึกจะไม่อนุญาตให้เขาอยู่ในอ่างเก็บน้ำต่อไปหากเขาแพ้การต่อสู้ ตอนนี้ปลาดุกยักษ์คงรู้สึกว่าตัวเขาไม่ใช่ภัยคุกคามที่ใหญ่เกินไป ในขณะนี้เสียงที่คุ้นเคยของระบบดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊งตรวจพบสถานการณ์ปัจจุบันของ host จะได้รับตัวเลือกภารกิจดังต่อไปนี้ ภารกิจที่ 1 อยู่อย่างมีความสามัคคีทำข้อตกลงที่ดีกับปลาดุกยักษ์ รางวัลภารกิจ 3 ล้านคะแนนวิวัฒนาการ เวลาภารกิจทันที จุดจุดจุดภารกิจที่ 2 ยึดอ่างเก็บน้ำคืน ขับไล่ปลาบึกออกจากอ่างเก็บน้ำ รางวัลภารกิจ 8 ล้านแต้มวิวัฒนาการ เวลาภารกิจได้รับเมื่อเสร็จสิ้น จุดจุดจุดภารกิจที่ 3 ฆ่าปลาบึก ครอบครองอ่างเก็บน้ำหวนชานโดยสมบูรณ์ รางวัลภารกิจ 10 ล้านคะแนนวิวัฒนาการ เปิดร้านฟรี เวลาภารกิจได้รับเมื่อเสร็จสิ้น จุดจุดจุดหลังจากได้ยินเสียงของระบบ หวังหมั่งก็ตกตะลึงเป็นเวลานานก่อนที่เขาจะมีความสุขมาก ดูเหมือนว่าระบบต้องการให้เขาต่อสู้กับปลาดุกยักษ์ด้วย นอกจากนี้ไม่มีเวลาจำกัดสำหรับภารกิจที่ออกโดยระบบ รางวัลของภารกิจทั้ง 3 นั้นชัดเจนในทันที หวังหมั่งไม่ต้องคิดเลยว่าจะเลือกยังไง หลังจากทำภารกิจที่ 3สำเร็จรางวัลก็ยิ่งใหญ่ที่สุด ทำไม เนื่องจากวิวัฒนาการครั้งต่อไปของแวงหมั่งต้องใช้คะแนนวิวัฒนาการ 16 ล้านคะแนน กล่าวอีกนัยหนึ่งการเปิดร้านจะต้องมีคะแนนวิวัฒนาการ 16 ล้านคะแนน แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว หลังจากทำภารกิจที่ 3สำเร็จไม่เพียงแต่เขาจะสามารถเปิดได้ฟรีเท่านั้น แต่ยังได้รับแต้มวิวัฒนาการ 10 ล้านแต้มเป็นรางวัลอีกด้วย นี่เป็นรางวัลที่ดีมากแล้ว เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หวังหมั่งก็พูดโดยไม่ลังเลว่าระบบฉันเลือกภารกิจที่ 3 ในเวลาเดียวกันเสียงที่คุ้นเคยของระบบก็ดังขึ้น ติ๊ง ภารกิจการเลือก host สำเร็จ ติ๊ง โปรดทำภารกิจให้สำเร็จโดยเร็วที่สุดและรับรางวัลภารกิจที่เกี่ยวข้อง บทที่ 82-82 ในที่สุดพ่อก็ส่งหมูมากกว่า 10,000 ตัว ในตอนกลางคืนหวังหมั่งก็ออกมาจากรังอีกครั้ง เขายังคงไปที่ฟาร์มก่อนจำนวนสุกรที่ส่งเข้าฟาร์มก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน หลังจากที่เหม่อแวงรู้ว่าปริมาณที่เขาต้องการในการพัฒนาเพิ่มขึ้น เขาเปลี่ยนจากการให้หมู 200 ตัวต่อวันเป็นให้หมู 500 ตัวต่อวัน ด้วยเหตุนี้หวังหอมั่งซึ่งเคยได้รับคะแนนวิวัฒนาการ 90,000 คะแนนทุกวันตอนนี้ได้รับคะแนนวิวัฒนาการประมาณ 220,000 คะแนนทุกวัน อัศเจรี อัศเจรี ด้วยเหตุนี้วังมั่งจึงยังคงมาที่คอกหมูทุกคืนเพื่อกินหมู หลังจากกินหมูแล้ววังหอมั่งก็เริ่มเดินเตร็ดเตร่ไปทั่วดินแดนตามลำพัง บอกตามตรงว่าหัวใจของแวงหมั่งเต็มไปด้วยความเหงา เขาใช้ชีวิตแบบนี้มาหลายเดือนแล้ว แม้ว่าขนาดของแวงหมั่งจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ปัญหาก็คือเขาอยู่คนเดียวทุกวัน เขาคงจะเบื่อถ้าอยู่นานเกินไป ส่วนเสือดำที่มาด้วยหมาตัวนั้นกลับไปบ้านย่าแล้ว นั่นเป็นเพราะวังหอมั่งไม่ได้กลับมาที่รังทุกวัน เขาใช้เวลา 2-3 วันในอ่างเก็บน้ำก่อนหน้านี้หลังจากนั้นไม่นานเสือดำก็เลิกติดตามเขา บางทีผู้แข็งแกร่งอาจถูกกำหนดให้โดดเดี่ยว ภายใต้แสงจันทร์ที่มาพร้อมกับสายลมยามค่ำคืน วังหอมั่งขยับร่างใหญ่โตของเขาอย่างทุลักทุเลในขณะที่เขาคร่ำครวญอยู่ในใจ ครึ่งเดือนที่ผ่านมาไม่เหมือนเดิมตั้งแต่แวงหมั่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆไม่มีผู้ล่าชั้นนำกล้าเข้ามาในอาณาเขตของเขาอีกต่อไป ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมาหวังหมั่งจึงตระเวนไปทั่วอาณาเขตของเขาคนเดียวทุกคืน ทันใดนั้นวังมั่งเห็นฮันนี่แบดเจอร์ตัวค่อนข้างเล็กในป่าห่างไกลกำลังกัดงูจงอางยาว3 เมตร หัวของมันเหมือนกระดานแบนๆและตัวของมันเป็นสีดำอมเทาฮันนี่แบดเจอร์ดุร้ายอย่างน่าประหลาดใจ เมื่อก่อนเขาเคยเห็นเจ้าตัวเล็กนี้ในสารคดีสัตว์เท่านั้นเป็นที่ทราบกันดีว่าคุกคามทุ่งหญ้าในแอฟริกา วังมั่งไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นมันด้วยตาตัวเองในวันหนึ่ง เพื่อนตัวน้อยคนนี้ดุร้ายเป็นพิเศษงูจงอางยาว3 เมตรเลิกดิ้นรนหลังจากถูกสิ่งเล็กๆนั้นกัดได้ไม่นาน ไม่เพียงเท่านั้นแบดเจอยังเริ่มกินงูจงอางยาว3 เมตรก่อนที่มันจะตายสนิท เมื่อเห็นฉากนี้หวังหมั่งก็เคลื่อนร่างอันใหญ่โตของเขาไปข้างหน้าด้วยความสนใจอยากจะดูว่าแบดเจอน้ำผึ้งตัวนี้กล้าได้กล้าเสียจริงๆหรือไม่ ฮันนี่แบดเจอร์ดูเหมือนเขากำลังเพลิดเพลินกับตัวเองในขณะที่เขาเคี้ยวเนื้องูจงอางแต่เมื่อเขาเห็นหวังหมังเขาก็ตกตะลึง มันยืนขึ้นด้วยขาหลังและอุ้งเท้าเล็กๆทั้งสองข้างยังคงจับงูจงอางและกินมันขณะที่มันมองไปที่แวงหมั่งด้วยความงุนงง หลังจากนั้นไม่นานเจ้าแบดเจอตัวน้อยก็แยกเขี้ยวใส่หวังหมั่งราวกับจะบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันหวังหมั่งหัวเราะโดยไม่มีเหตุผลเขาอ้าปากที่เปื้อนเลือดและคำรามใส่สิ่งเล็กน้อย อย่างไรก็ตามที่สร้างความประหลาดใจให้กับแวงหมั่งไม่ใช่แค่แบดเจอตัวน้อยตัวนี้ที่ไม่กลัวเขามันยังแยกเขี้ยวและคำรามกลับมาหาเขาดูดุร้ายผิดปกติ เจ้าตัวเล็กดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่กลัวความตายจริงๆหวังหมั่งยิ้มและขยับหางไปทางตัวแบดเจอตัวน้อยอย่างไม่ตั้งใจ บะหมี่เสี่ยงตายในอุ้งเท้าของแบดเจอตัวน้อยล้มลงกับพื้นในสภาพเสียใจ แน่นอนว่าหวังหอมั่งไม่มีความตั้งใจที่จะฆ่าแบดเจอตัวน้อยนี้ มิฉะนั้นด้วยหางของแวงหมั่งเขาสามารถฟาดต้นไม้ยักษ์หรือแม้แต่แผ่นหินอ่อนให้ขาดครึ่งได้แบดเจอจะไม่มีโอกาสกรีดดอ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 สิ่งเล็กน้อยลุกขึ้นด้วยความโกรธและวิ่งไปที่แวง หมั่งไม่เพียงแค่นั้นมันวิ่งไปข้างหน้าของหวังหมั่งอยากจะกระโดดขึ้นไปตบเขา อย่างไรก็ตามหัวของหวังหมั่งสูง 7-8 เมตรดังนั้นตัวแบดเจอจึงไม่สามารถโจมตีหวังหมั่งได้เลยมันสามารถกัดร่างของแวงหมั่งด้วยความโกรธเท่านั้น แน่นอนว่าแรงกัดของมันไม่ส่งผลต่อแวงหมั่งเลย ดังนั้นหลังจากเคี้ยวมันสักพักเจ้าตัวเล็กก็ยอมแพ้หยิบบะหมี่ขึ้นมากินต่อ มันไร้สมองและไม่กลัวใครเลยจริงๆเราซีมอ อะไรก็ตามฉันจะเอาเจ้าตัวน้อยนี้กลับมาและถือว่ามันเป็นของเล่นชิ้นเล็กๆของฉันวังหอมั่งที่จู่ๆก็มีความคิดเริ่มแกล้งผู้ชายตัวเล็กคนนี้อีกครั้งทันที ทุกครั้งที่เขาโกรธแบดเจอตัวน้อยจะไล่ตามเขาและทุบตีเขาอยู่พักหนึ่ง เมื่อไรก็ตามที่ตัวแบดเจอเบื่อและยอมแพ้หวังหอมั่งก็จะยั่วมันอีกครั้ง ด้วยเหตุนี้เจ้าตัวเล็กตัวนี้จึงพยายามไล่ตามเขาตลอดทางกลับไปที่ถ้ำของแวงหมั่งและยังคงกัดเขาอยู่ หลังจากนั้นไม่นานมันสามารถบอกได้ไม่มากก็น้อยว่างูหลามตัวใหญ่ตัวนี้ไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อมัน ดังนั้นหลังจากผ่านไป 2-3 ครั้งคนตัวเล็กก็ไม่สนใจหวังหมั่ง อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่หวังหมั่งยั่วยุเขาสิ่งเล็กๆน้อยๆนี้จะยังคงคำรามที่วังหอมั่ง จุดจุดจุดพริบตาเดียวก็ผ่านไปอีก5 วันจุดจุดจุดในช่วง5 วันนี้หวังหมั่งรู้สึกเบื่ออย่างแท้จริงเป็นเวลาเกือบ1 เดือนแล้วและเขาไม่ได้พบกับสมาชิกของ Beast God Space อีกเลย ลูกน้องของเขาดักไลก็ตายเช่นกันมีปลาบึกเหลืออยู่เพียง2ตัวในอ่างเก็บน้ำให้เขาท้าทาย ยิ่งไปกว่านั้นวังหมางไม่ได้สะสมคะแนนวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วดังนั้น5 วันที่ผ่านมาจึงผ่านไปอย่างสงบ เป็นที่น่าสังเกตว่าในช่วง5 วันนี้แวงหมั่งได้รับคะแนนวิวัฒนาการ 1.1 ล้านคะแนนจากหมู500 ตัวที่พ่อของเขาส่งมาทุกวัน ด้วยการทำงานหนักของเขาเองเขาสามารถจับปลาที่มีความรู้สึกได้ 2-3 ตัวในอ่างเก็บน้ำและได้รับคะแนนวิวัฒนาการ 3 ล้านคะแนน ปัจจุบันวังหมางมีแต้มวิวัฒนาการเพียง 4 ล้านแต้มเท่านั้นเขายังคงอยู่ห่างจากการวิวัฒนาการครั้งต่อไป 12 ล้านคะแนน ดังนั้นหากหวังหม่างต้องการพัฒนาอีกครั้งเขาก็ยังมีหนทางอีกยาวไกล ในเวลาเดียวกันวังหอมั่งก็ค้นพบว่ามีอะไรผิดปกติกับระบบ ยิ่งเขาพัฒนามากเท่าไหร่ก็ยิ่งยากที่จะพัฒนา หลังจากการวิวัฒนาการแต่ละครั้งจุดวิวัฒนาการที่เขาต้องการจะเพิ่มเป็น2เท่า จุดในตอนแรกเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้มากนักแต่ไม่นานมานี้หวังหมั่งตระหนักว่าการวิวัฒนาการของเขานั้นยากเย็นเพียงใด พูดตามตรงถ้าไม่ใช่เพราะภารกิจรางวัลของระบบหวังหมั่งคงร้องไห้แล้ว ตอนนี้เขาหวังเพียงว่าเขาจะสามารถทำให้การวิวัฒนาการเสร็จสมบูรณ์โดยเร็วที่สุดและฆ่าปลาดุกยักษ์ให้ได้ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเขาจะดูว่ามีอะไรในร้านที่ช่วยให้เขาแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างรวดเร็วหรือไม่ พริบตาเดียวก็ผ่านไปอีก10วัน เป็นเวลาครึ่งเดือนแล้วที่แวงหมั่งวิวัฒนาการครั้งล่าสุด ครึ่งเดือนนี้ชีวิตสงบ ใจเย็นสุดๆ ใจเย็นมาก ชีวิตไม่มีเหตุการณ์ใดๆเลย เขานอนกลางวันและกินตอนกลางคืน ไม่มีความรู้สึกของพิธีกรรมเลย เมื่อคืนที่ผ่านมาแวงหมั่งได้รับข่าวดี หลังจากนั้น1เดือนพ่อของเขาก็ยึดทรัพย์สมบัติของเศรษฐีได้สำเร็จ เขาได้รับเงินสดประมาณ 5,000 ล้านหยวน นอกจากนี้พ่อของเขารู้ว่าแวงหมั่งต้องการคะแนนวิวัฒนาการจำนวนมาก ดังนั้นเขาจึงใช้เงิน 5,000 ล้านทันทีเพื่อให้แวงหมั่งวิวัฒนาการก่อน หลังจากได้รับข่าวนี้หวังหมั่งก็มีความสุขมาก ดังนั้นในตอนกลางคืนหวังหมั่งแทบรอไม่ไหวที่จะออกจากรัง หลังจากมาถึงฟาร์มหวังหมั่งก็ตระหนักได้ว่าพ่อของเขาได้ลงมือแล้ว พ่อของเขาส่งหมูไปแล้วกว่า 10,000 ตัวในคืนนี้ หากไม่ใช่เพราะยังมีลูกหมูอยู่ถึง 10,000 ตัวในฟาร์มขนาดใหญ่และพวกมันไม่สามารถเลี้ยงหมูได้มากกว่านี้จำนวนหมูที่พ่อของเขาจะส่งไปในคืนนี้อาจจะมากกว่านั้น ในขณะนี้อารมณ์ของแวงหมั่งซึ่งมืดมนมาครึ่งเดือนในที่สุดก็สดใสขึ้น แค่หมู 10,000 ตัวในคืนนี้สามารถให้คะแนนวิวัฒนาการแก่เขาได้ประมาณ 4.5 ล้านคะแนน หากมีหมู10,000 ตัวให้กินทุกวันวังหอมั่งจะใช้เวลาเพียง3คืนติดต่อกันในการพัฒนาอีกครั้ง บทที่ 83-83 วิวัฒนาการอีกครั้ง สูงถึง 39 เมตร หลังจากที่แวงหมั่งกินหมูไป 10,000 ตัวเขาก็ได้รับคะแนนวิวัฒนาการทั้งหมด 4.53 ล้านคะแนน แทบไม่ต่างจากที่เขาเดาเลย หลังจากกินหมู10,000 ตัวแล้วหวังหอมั่งก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ตอนนี้เขาต้องการหมูอีกเพียง 20,000 ตัวเพื่อช่วยให้เขาวิวัฒนาการ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้หวังหมางก็อารมณ์ดีเขาขยับร่างกายใหญ่โตและจากไป ก่อนอื่นเขาไปที่ชายฝั่งของอ่างเก็บน้ำเพื่อล้างกลิ่นเลือดบนร่างกายของเขาก่อนที่จะกลับไปที่รัง หลังจากกลับมาที่รังหวังหมั่งเห็นว่าแบทเจอตัวน้อยของเขาจับงูพิษ 2-3 ตัวจากที่ใดที่หนึ่งและกำลังเคี้ยวมันอย่างอร็ดอร่อย หลังจากที่เห็นหวังหมั่งกลับมาแล้ว คนตัวเล็กก็คลานไปที่ด้านข้างของหวังหอมั่งและกินบะหมี่รสเผ็ดของเขาต่อ ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาวังหอมั่งได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกับสิ่งเล็กน้อยนี้ มันยังตั้งบ้านใหม่ในถ้ำของวังมั่ง โดยปกติเมื่อไม่มีอะไรทำก็จะหาบะหมี่รสเผ็ด2เส้นในอาณาเขตของแวงหมั่งเพื่อกินชีวิตของมันก็ค่อนข้างหวานในตอนนี้ ขอบคุณการมีอยู่ของแบทเจอตัวน้อย ชีวิตของแวงหมั่งมีจุดสีเล็กน้อยในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมา หลังจากหยอกล้อเพื่อนตัวน้อยนี้สักพักหวังหมั่งก็ม้วนตัวเป็นลูกบอลและหลับไปอีกครั้ง รวมๆแล้วก็เกือบ4 เดือนแล้ว สรุปแล้วเขาโตขึ้นมากใน4 เดือน นี่คือสิ่งที่แวงหมั่งไม่คาดคิดมาก่อน เขาไม่คาดคิดว่าวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นสุดยอดงูหลามในตำนาน ในพริบตาเมื่อแวงหมั่งลืมตาขึ้นอีกครั้งเป็นเวลากลางคืนอีกครั้ง หลังจากหวังหมั่งออกจากรังเขารีบไปที่ฟาร์มอีกครั้ง สิ่งที่ทำให้แวงหมั่งมีความสุขก็คือพ่อของเขาได้เตรียมหมูหลายหมื่นตัวไว้ให้เขาอีกครั้ง ดังนั้นแวงหมั่งจึงไม่ลังเลและกินหมูอีก10,000 ตัว ณ จุดนี้เขาได้รับคะแนนวิวัฒนาการอีก 4.56 ล้านคะแนน ตอนนี้เขาต้องรอจนกว่าท้องฟ้าจะมืดในวันพรุ่งนี้เท่านั้นหลังจากกินหมูแล้วเขาจะสามารถวิวัฒนาการได้อีกครั้ง หลังจากวิวัฒนาการขนาดของมันจะสูงถึงเกือบ 40 เมตร ในเวลานั้นมันจะเป็นวันที่แวงหมั่งต่อสู้กับปลาดุกยักษ์ของอ่างเก็บน้ำหวนชานตามธรรมชาติ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หวังหมั่งก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าเลือดของเขาเดือด เขาไม่ได้ต่อสู้มาเกือบเดือน ในความเป็นจริงแม้หลังจากวิวัฒนาการของเขา วังหอมั่งก็ไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้ ท้ายที่สุดนอกจากปลาดุกยักษ์2ตัวในอ่างเก็บน้ำแล้ว ไม่มีคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมอื่นสำหรับแวงหมั่งที่จะต่อสู้ ขนาดปัจจุบันของแวงหมั่งน่ากลัวเกินไปแล้ว สิ่งมีชีวิตธรรมดาบนพื้นผิวไม่เหมาะกับเขาเลย ทะเลที่กว้างใหญ่และไม่มีที่สิ้นสุดเป็นคนละเรื่องกัน หวังหมั่งก็รอคอยที่จะได้ออกผจญภัยในมหาสมุทรเช่นกัน อย่างไรก็ตามวังหอมั่งก็รู้ว่าเมื่อเขามีกำลังเพียงพอ ในที่สุดวันนั้นก็จะมาถึงเมื่อเขาพิชิตทะเลทั้งสี่ อย่างไรก็ตามเป้าหมายนั้นยังห่างไกล เพราะตอนนี้เขาสูงแค่ 30 เมตรเท่านั้น เขาอาจจะอยู่ยงคงกระพันในทะเลไม่ได้ มีปีศาจและสัตว์ประหลาดทุกประเภทอยู่บนบกเพียงลำพัง ใครจะรู้ว่าสิ่งที่น่ากลัวอยู่ในทะเล ยิ่งกว่านั้นหวังหมางไม่เชื่อว่าไม่มีการดำรงอยู่ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ในทะเล ท้ายที่สุดแล้วมหาสมุทรนั้นใหญ่แค่ไหน มีสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักและลึกลับอยู่กี่ตัว แม้แต่มนุษย์ที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในปัจจุบันก็ยังสำรวจทะเล นี่เป็นเพราะมหาสมุทรนั้นใหญ่เกินไปจริงๆ ซึ่งกินพื้นที่เกือบ 70% ของพื้นผิวโลก ใครจะจินตนาการได้ว่ามหาสมุทรกว้างใหญ่แค่ไหน ที่ดินครอบครองเพียง 30% ของพื้นผิวโลก ในทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นสิ่งมีชีวิตในทะเลบางตัวจะต้องกลายเป็นวิญญาณใช่ไหม หากสิ่งมีชีวิตบนบกสามารถได้รับความรู้สึกและกลายเป็นวิญญาณ ยักษ์ใหญ่ในทะเลก็ทำได้เช่นกัน จริงไหม วังหอมั่งมีความเคารพต่อทะเลเป็นอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงไม่คิดจะเข้าสู่มหาสมุทรก่อนที่เขาจะมีขนาดถึง 100 เมตรด้วยซ้ำ ไม่ใช่เพราะเขากลัวตาย เขาเอาแต่ก้มหน้าและพัฒนาตามอัตราของเขาเอง หลักการของแวงหมั่งเพื่อให้มั่นใจว่าเขาจะอยู่รอดต่อไปได้คือการพัฒนาอย่างเป็นความลับทีละขั้นตอน ไม่มีอะไรผิดปกติกับการระวังตัวเขามีชีวิตเดียวถ้าเสียไปก็คงไม่มีอีก นับตั้งแต่ที่เขากลายเป็นงูหลามยักษ์วังหอมั่งก็ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ใครจะรู้ว่ามีสัตว์ประหลาดอีกกี่ตัวบนโลก เป็นเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาเคารพธรรมชาติและกลัวสิ่งที่ไม่รู้ หลังจากกลับมาที่รังแล้วหวังหมั่งก็นอนหลับอย่างเชื่อฟังตลอดทั้งวัน จุดๆในตอนกลางคืนวังมั่งออกจากรังอย่างกระวนกระวายใจ เขาระงับความตื่นเต้นในใจและไปที่ฟาร์ม แน่นอนว่าหมูอีกหมื่นตัวกำลังรอเขาอยู่ วังหอมั่งซึ่งทนความหิวไม่ได้มานาน รีบเข้าไปในฟาร์มอีกครั้งและเริ่มฆ่าอย่างบ้าคลั่ง2 ชั่วโมงต่อมาแวงมั่งซึ่งเต็มไปด้วยเลือดได้คลานออกมาจากคอกหมู เขากินสุกรทั้งหมื่นตัวได้สำเร็จในคืนนี้ ยิ่งกว่านั้นวังหอมั่งสามารถวิวัฒนาการได้อีกครั้ง เมื่อเขากินหมูก่อนหน้านี้วังหอมั่งได้ยินการแจ้งเตือนของระบบ นั่นหมายถึงคะแนนวิวัฒนาการที่แวงหมั่งได้รับนั้นเกินจำนวนที่จำเป็นสำหรับการวิวัฒนาการแล้ว เมื่อคิดถึงสิ่งนี้วังมังกรอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้น เขาไม่สามารถรอที่จะไปที่ฝั่งของอ่างเก็บน้ำหลังจากล้างกลิ่นเลือดออกจากร่างกายแล้ว เขาก็รีบกลับไปที่รัง จุดจุดจุดหลังจากกลับมาที่รังหวังหมั่งรีบตะโกนว่าระบบเริ่มวิวัฒนาการ ทันทีที่แวงหมั่งพูดจบเสียงที่คุ้นเคยของระบบก็ดังขึ้นติ้งหักคะแนนวิวัฒนาการ 16 ล้านคะแนนสำเร็จ เริ่มต้นวิวัฒนาการ ในช่วงเวลาต่อมาหวังหมั่งหมดสติไปโดยสิ้นเชิงและเริ่มวิวัฒนาการของเขา 2 ชั่วโมงต่อมาเมื่อวิวัฒนาการสิ้นสุดลงแวงหมั่งก็ค่อยๆตื่นขึ้น หลังจากสังเกตสภาพของตัวเองตามที่คาดไว้หวังหมั่งพบว่าเขาหนาขึ้นและใหญ่ขึ้น สำหรับขอบเขตที่แน่นอนของการเปลี่ยนแปลงหวังหมั่งก็ต้องการทราบเช่นกัน ทุกครั้งที่เขาพัฒนาความแข็งแกร่งของเขาจะเพิ่มขึ้นในทุกด้าน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หวังหมั่งก็พึมพำในใจ ระบบแสดงข้อมูลส่วนตัวของฉัน วินาทีต่อมาข้อมูลส่วนตัวของเขาก็ปรากฏต่อหน้าเขา ผู้ดำเนินรายการวังหอมั่ง ประเภทไททันไพทอนกลายพันธุ์ สถานะสูงสุด สถานะปัจจุบันกลายพันธุ์ลำตัวยาว 39 เมตร กว้าง 2.2 เมตร หนัก 10,000 กิโลกรัม พลังต่อสู้ แรงกัด 10,000 กิโลกรัม ความเร็ว 93 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทักษะพันธนาการแห่งความตาย เขี้ยวพิษที่ไร้เทียมทาน การอำพรางผิวหนัง ร่างเหล็ก การรักษาตัวเองขั้นสูง การหายใจใต้น้ำ การฆ่าด้วยความโกรธกระหายเลือด พิเศษ พื้นที่เก็บข้อมูลการตรวจจับข้อมูลความแรง พลังศักดิ์สิทธิ์การเป็นทาสของกษัตริย์ คะแนนวิวัฒนาการ 1.56 ล้าน 32 ล้าน สโตยังไม่เปิด บทที่ 84-84 ออกเดินทาง ศึกชี้ขาดกับปลาดุกยักษ์ หลังจากอ่านข้อมูลส่วนตัวของเขาแล้ว หวังหมั่งก็มีความสุขมาก มันยอดเยี่ยมมาก ตอนนี้ขนาดของเขาสูงถึง 39 เมตรแล้ว มันเพิ่มขึ้น 3 เมตรในทันที อัศเจรี อัศเจรี นอกจากนี้น้ำหนักของเขายังมากถึง 10 ตัน นั่นคือเพิ่มขึ้น 2 ตัน นอกจากนี้ความกว้างของร่างกายของเขาสูงถึง 2.2 เมตร เพิ่มขึ้น 0.4 เมตร เขาควรคิดอย่างไรกับ 2.2 เมตร ความสูงของประตูประมาณ 2 เมตรเท่านั้น ยิ่งกว่านั้นนี่เป็นเพียงความกว้างของร่างกายของวังหอมั่ง นอกจากนี้หัวของแวงหมั่งยังกว้างอย่างน้อย 3 เมตร เมื่อเขาเปิดปากที่เปื้อนเลือดใครจะจินตนาการได้ว่าฉากนั้นจะน่ากลัวแค่ไหน ในขณะนี้เลือดของแวงหมั่งกำลังเดือดพล่าน ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา เขาสามารถเริ่มการต่อสู้กับปลาดุกยักษ์ได้แล้ว นั่นเป็นเพราะแวงหมั่งได้เตรียมการไว้นานแล้วเมื่อร่างกายของเขาสูงถึง 39 เมตรจะเป็นวันที่เขาต่อสู้กับปลาดุกยักษ์ตัวนี้ ถึงเวลาแล้วในที่สุด หากเขาต้องการพัฒนาความแข็งแกร่งต่อไป เขายังต้องใช้เวลาอีกมาก ยิ่งไปกว่านั้นแม่แบบสายเลือดไททันไพทอนที่กลายพันธุ์ของเขาได้พัฒนาถึงขีดสุดแล้ว ถ้าเขาต้องการที่จะพัฒนาต่อไปเขาจะต้องซื้อแม่แบบ bloodline ใหม่โดยธรรมชาติแล้วเขาจะต้องใช้คะแนนวิวัฒนาการ ด้วยเหตุนี้เองที่แวงหมั่งวางแผนที่จะพัฒนาอย่างช้าๆหลังจากฆ่าปลาดุกยักษ์ หลังจากนั้นเขาจะต้องเปลี่ยนสายเลือดต้นแบบของเขา เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ดวงตาที่เย็นชาของแวงหมั่งก็เต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ เขาบิดตัวไปมานึกอยากจะออกไปสู้กับปลาดุกยักษ์เสียเดี๋ยวนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากที่แวงหมั่งเงยหน้าขึ้นและมองออกไปนอกรังในที่สุดเขาก็ล้มเลิกความคิดนี้ เป็นเพราะแม้ว่าจะยังไม่รุ่งสางตามการคาดเดาของแวงหมั่งก็คงจะเป็นเวลาอีกไม่ช้า ยิ่งกว่านั้นการต่อสู้ของเขากับปลาบึกสองตัวในอ่างเก็บน้ำนั้นจะไม่จบลงในระยะเวลาอันสั้นอย่างแน่นอน ถ้าเขาเริ่มการต่อสู้ทันทีที่พระอาทิตย์ขึ้นเขาอาจจะเผชิญหน้ากับคนตกปลานับไม่ถ้วน นี่ไม่ใช่สิ่งที่แวงหมั่งต้องการเห็นดังนั้นเขาจึงได้แต่รอจนมืดก่อนจะออกเดินทางสู่อ่างเก็บน้ำ หลังจากนั้นคืนเดียวก็เพียงพอสำหรับเขาที่จะต่อสู้กับปลาดุกยักษ์สองตัวในอ่างเก็บน้ำ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้วังหอมั่งสามารถระงับความวิตกกังวลของเขาได้ชั่วคราวเท่านั้นเขาขดตัวและหลับไป เมื่อตกกลางคืนวังมั่งไปที่ฟาร์มและกินหมู10,000ตัวตามปกติ เมื่อถึงจุดนี้เขาได้รับคะแนนวิวัฒนาการอีก 4.5 ล้านคะแนนอย่างง่ายดาย หลังจากกินหมูไป 10,000 ตัววังมั่งรีบไปที่อ่างเก็บน้ำ เมื่อผ่านป่าวังมังกรมาถึงริมฝั่งอ่างเก็บน้ำ เขาไล่สัตว์ขนาดเล็กและขนาดกลางออกไปนับไม่ถ้วน จากนั้นหวังหอมั่งก็สลัดตัวแบดเจอตัวน้อยบนตัวของเขาออก ตัวเล็กกลับไปที่รังและรอฉันด้วย ด้วยเหตุนี้วังหอมั่งจึงสูบฉีดเต็มที่เขาเลื้อยออกไปและเข้าไปในอ่างเก็บน้ำ ร่างกายที่ใหญ่โตของเขาว่ายไปบนผิวน้ำอย่างรวดเร็วทำให้เกิดระลอกน้ำขนาดใหญ่เป็นชั้นๆ หลังจากลงน้ำแล้วหวังหมั่งก็ว่ายไปยังเป้าหมายของเขาทางทิศตะวันตก นี่คืออาณาเขตของปลาบึก2ตัว นอกจากนี้ยังเป็นที่หลบซ่อนของปลาที่มีความรู้สึกมากมาย ดังนั้นทันทีที่เขาเข้าสู่น่านน้ำตะวันตกวังมั่งเห็นปลาที่มีความรู้สึกมากมาย เมื่อปลาที่มีความรู้สึกเหล่านี้เห็นวังหอมั่ง พวกมันก็ยิ่งหวาดกลัวและหนีไปทุกทิศทุกทางยิ่งไปกว่านั้น มีไม่กี่คน เมื่อเห็นสิ่งนี้หวังหมั่งอดไม่ได้ที่จะคิดกับตัวเองว่า เมื่อข้าทำเสร็จแล้วเจ้าจะซ่อนปลาที่มีอารมณ์ความรู้สึกไว้ที่ไหน วังหอมั่งว่ายน้ำอย่างรวดเร็วด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่สูงส่งในไม่ช้าก็ลึกลงไปในน่านน้ำด้านตะวันตก อันที่จริงวังหอมั่งก็คิดเช่นกันว่าเขาควรจะสู้กับปลาดุกยักษ์ตัวใดตัวหนึ่งก่อนหรือจะสู้กับสองตัวพร้อมกัน อย่างไรก็ตามหลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้วหวังหอมั่งก็ตระหนักว่าโดยพื้นฐานแล้วปลาดุกยักษ์สองตัวนี้ไม่เคยออกจากน่านน้ำตะวันตก หากเขาต้องการต่อสู้เขาสามารถต่อสู้กับปลาดุกยักษ์สองตัวนี้ได้พร้อมกันเท่านั้น เนื่องจากไม่มีทางที่จะเอาชนะพวกเขาทีละคน วังหอมั่งจึงล้มเลิกความคิดนี้ อย่างมากที่สุดเขาจะต่อสู้กับพวกมันแบบตัวต่อตัว วังมังกรในปัจจุบันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขายังเปลี่ยนจากงูหลามที่ยาวกว่า 20 เมตร เป็นสัตว์ร้ายที่ยาวเกือบ 40 เมตร ดังนั้นหวังหมั่งจึงไม่กลัวเลย เจอกันครั้งแรกความต่างของขนาดมันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน จุดๆในขณะนี้ความเร็วในการว่ายน้ำของแวงหมั่งช้าลง ไม่มีเหตุผลอื่นใดเป้าหมายที่เขามองหาได้ปรากฏขึ้นแล้ว วังมั่งสามารถมองเห็นน้ำข้างหน้า 200 เมตร มันเป็นปลาดุกสีดำขนาดใหญ่ที่ใหญ่เท่าลูกบอลยาว 36 เมตร ร่างกายที่เป็นภูเขาของมันช่างเหมือนกับเรือสำราญลำมหึมา ในขณะนี้สัตว์ประหลาดที่ปกคลุมพื้นที่น้ำกำลังว่ายเข้าหาเขาด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงกลัว ในทำนองเดียวกันวังหอมั่งไม่ได้แสดงความหวาดกลัวแม้แต่น้อยร่างมหึมาของเขาว่ายเร็วยิ่งขึ้น ในช่วงเวลาสั้นๆวังหอมั่งอยู่ห่างจากปลาดุกดำตัวใหญ่ไม่ถึง 50 เมตร อย่างไรก็ตามสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขณะที่ทั้งสองกำลังจะปะทะกันและระเบิดเป็นการต่อสู้ พฤติกรรมค่อยๆช้าลงและหยุดลงในที่สุด จุดๆดวงตาของมันซึ่งใหญ่พอๆกับลูกบาสเกตบอลนั้นจ้องเขมองงอกับแวงหมั่งมานานแล้ว ในช่วงเวลาถัดมาเสียงเก่าๆดังขึ้นในใจของแวงหมั่งเรามาอยู่ด้วยกันเถอะ เราสามารถแบ่งแกนไขกระดูกด้วยกัน เมื่อได้ยินเช่นนี้หวังหมางรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขาไม่ได้คาดหวังว่ายักษ์ใหญ่นี้จะไม่โจมตี ตรงกันข้ามมันยอมเขาจริงๆ อย่างไรก็ตามหลังจากครุ่นคิดบางอย่างหวังหมางก็เข้าใจเหตุผลของมัน บางทีขนาดและพละกำลังของเขาอาจไม่เป็นภัยต่อปลาดุกยักษ์ในคราวที่แล้ว แต่ตอนนี้ขนาดของเขาใหญ่จนปลาดุกยักษ์นี้จริงจังกับเขา หรือมากกว่านั้นตอนนี้เขากำลังคุกคามปลาดุกยักษ์อย่างน่าเชื่อถือ ดังนั้นปลาดุกยักษ์ตัวนี้จึงเริ่มมองเขาอย่างจริงจังและปฏิบัติต่อเขาราวกับมีตัวตนในระดับเดียวกัน บางทีถ้าขนาดของวังหอมั่งไม่ถึงเกือบ 40 เมตรปลาดุกยักษ์ตัวนี้คงจะไม่หายใจทิ้งเขาแน่ๆ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้หวังหมั่งก็ไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยอารมณ์ ความแข็งแกร่งคือทุกสิ่ง ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็เหมือนเดิม ในความเป็นจริงการเดาของแวงหมั่งนั้นใกล้เคียงกับคำตอบจริงๆ เนื่องจากขนาดของแวงหมั่งสูงถึงเกือบ 40 เมตรปลาดุกยักษ์จึงใช้พละกำลังอย่างจริงจัง นอกจากนี้ปลาดุกยักษ์ตัวนี้ยังรู้สึกถึงภัยคุกคามจากวังหอมั่ง ดังนั้นปลาบึกจึงยินยอมให้วังมังกรแบ่งปันผลประโยชน์กับพวกมัน แน่นอนว่าหวังหอมั่งไม่มีความคิดเช่นนั้น นั่นเป็นเพราะภารกิจของแวงหมั่งคือการฆ่าปลาดุกยักษ์สองตัวนี้ นั่นหมายความว่าหากหวังหมั่งต้องการทำภารกิจให้สำเร็จเขาจะไม่สามารถเข้ากับปลาดุกยักษ์ตัวนี้ได้ นอกจากนี้การแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันนั้นไม่สะดวกสบายเท่ากับการเพลิดเพลินกับสมบัติทั้งหมดเพียงอย่างเดียว เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ดวงตาของแวงหมั่งก็เปลี่ยนเป็นสีแดงในขณะที่เขาตอบอย่างเย็นชาว่าไม่จำเป็นนายคนเดียวก็เพียงพอแล้วในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นี้